จากที่ธรรมนัสถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเขาถูกถามว่าจะกระทบกับฐานเสียงในวิปรัฐบาลหรือไม่คุณชัยวุฒิตอบว่าตามหลักการและทางเทคนิคก็กระทบต่อเสียงในรัฐบาลและย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลลดลงซึ่งก็ต้องให้ต้องให้นายนิโรธสุนทรเลขาประธานวิปไปดูเรื่องนี้โดยตรงในส่วนของรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงวิปรัฐบาลก็จะมีการคุยหารือกันก่อนที่จะเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ส่วนตัวเขาไม่มีความกังวลเนื่องจากมองว่ารัฐบาลในภาพรวมของแต่ละกระทรวงก็ไม่มีประเด็นเรื่องทุจริตหรือทำเรื่องเสียหายอย่างชัดเจนที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนและทุกอย่างก็แก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดีทั้งหมดนอกเหนือจากภาวะเศรษฐกิจซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกคิดว่ารัฐบาลทำมาอย่างดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ในส่วนของทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่มีประเด็นอะไรที่รัฐบาลเสียหายทั้งนี้นายชัยวุฒิยอมรับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านต้องการล้มรัฐบาลอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแต่เกมการล้มนายกรัฐมนตรีในสภาจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นยังไม่รู้ต้องไปดูกันในสภาไปดูกันในวันอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งจะมีการพูดคุยและประเมินกันอีกครั้งส่วนทางด้านสุทินคลังแสงสสมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านพูดถึงการที่ธรรมนัสถอนตัวออกจากเป็นพรรคร่วมและจะมาเป็นฝ่ายค้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเขาเข้าใจว่าธรรมนัสคงอยู่ในรัฐบาลแล้วไม่มีความสุขและอาจจะด้วยกระแสประชาชนเขาก็เข้าใจเหตุผลจึงเป็นการหลีกหนีออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเมื่อมายืนตรงจุดนี้ฝ่ายค้านก็ต้อนรับและเปิดกว้างซึ่งใครจะมาทำงานร่วมกับฝ่ายค้านฝ่ายค้านนั้นไม่ได้มีบำเหน็จบำนาญอะไรให้นอกจากเสียงของประชาชนที่จะชื่นชมเมื่อธรรมนัสมาเป็นฝ่ายค้านก็จะเป็นอิสระหรือจะร่วมกับฝ่ายค้านหกพรรคยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดทราบแต่ว่าลาออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและถ้ามีเศรษฐกิจไทยมาช่วยกันถ่วงดุลอีกทีหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเมื่อถามสุทินคลังแสงว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมฝ่ายค้านจะมีการในพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นจะมีการนัดหารือเรื่องนี้หรือไม่สุทินคลังแสงบอกว่ายังเว้นแต่ธรรมนัสประสมจะมาร่วมหารือกับหกพรรคก็จะคุยกันขึ้นอยู่กับธรรมนัสหากอยากจะเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านอิสระก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องมาคุยแล้วก็ประสานงานกันเท่าที่ควรแต่ถ้าจะร่วมกันก็ให้มาคุยกันประเสริฐจันทร์รวงทองสสนครราชสีมาเลขาพรรคเพื่อไทยพูดถึงกรณีธรรมนัสถอนตัวจากรัฐบาลและขอทำงานร่วมกับฝ่ายค้านนั้นประเสริฐจันทร์รวงทองบอกว่าโดยหลักการธรรมนัสจะต้องเป็นผู้มาเจรจาว่าจะมาร่วมกับฝ่ายค้านแบบไหนและที่ผ่านมาพรรคร่วมฝ่ายค้านมีหกพรรคอยู่แล้วหากธรรมนัสจะร่วมก็ต้องหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดดังนั้นธรรมนัสต้องแสดงท่าทีให้ชัดเจนว่าจะมาร่วมกับฝ่ายค้านอย่างไร ประเสริฐจันทร์รวงทองบอกว่าธรรมนัสระบุว่าจะทำหน้าที่ไปในทิศทางเดียวกันกับฝ่ายค้านในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแม้ว่าสสจากพรรคเศรษฐกิจไทยจะไม่ได้ร่วมเซ็นชื่อในญัตติแต่ก็สามารถอภิปรายรัฐบาลได้เช่นกันแต่อย่างไรก็ตาม ประเสริฐจันทร์รวงทองยังคงเน้นย้ำว่าธรรมนัสต้องประกาศตัวและพูดให้ชัดเจนว่าจะเป็นฝ่ายค้านและพูดให้ชัดเจนว่าจะมาเป็นหนึ่งในพรรคร่วมฝ่ายค้านที่สำคัญพรรคเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยจะต้องมีข้อมูลที่สามารถสั่นสะเทือนรัฐบาลได้และอยู่ในกรอบของญัตติหกข้อที่ฝ่ายค้านยื่นไปเราก็จะพิจารณาจัดสรรเวลาให้ขณะนี้ฝ่ายค้านได้กำหนดเวลาแล้วตัวบุคคลที่จะอภิปรายไว้หมดแล้วรอเพียงแต่ธรรมนัสประกาศท่าทีแล้วเดินมาคุยสมชัยแสงทองเป็นอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงภาคเหนือปัจจุบันเป็นประธานหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันภาคเหนือก็พูดกรณีที่ธรรมนัสบอกว่าคนภาคเหนือแปดจังหวัดไม่เอารัฐบาลแล้วเขาก็หนีไปซบฝ่ายค้านโดยสมชัยแสงทองนั้นยืนยันว่าสิ่งที่ธรรมนัสพูดออกมานั้นไม่เป็นความจริงเพราะที่จริงคือคนเหนือไม่ว่าจะอยู่ในตัวเมืองหรือชนบททุกคนทราบกันหมดว่าพลเอกประยุทธ์บริหารจัดการช่วยประชาชนทุกๆคนจนแก้วิกฤตเศรษฐกิจไทยในขณะที่เศรษฐกิจโลกกำลังร้อนแรงได้และที่ผ่านมาก็มีโควิดรัฐบาลก็แก้ไขปัญหาโควิดได้ที่ผ่านมาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสงครามรัฐบาลก็พาประเทศนั้นรอดปลอดภัยมาได้ซึ่งอันนี้เนี่ยทางด้านของผู้นำหมู่บ้านเสื้อแดงภาคเหนือก็บอกว่าธรรมนัสเนี่ยแพ้การเลือกตั้งในจุดที่ธรรมนัสมั่นใจว่าจะชนะ เมื่อแพ้อย่างย่อยยับขนาดนี้ธรรมนัสจึงใช้วิธีการแก้เกี้ยว คือประกาศถอนยวงออกจากรัฐบาลแล้วก็ประกาศว่าจะไปเป็นฝ่ายค้านขณะที่ฝ่ายค้านเองเขาก็ไม่แน่ใจว่าธรรมนัสจะมาจริงหรือเปล่า ที่มาดูกรณีที่พรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นการแกล้งแพ้ในสนามเลือกตั้งซ่อมที่ลำปาง คือแกล้งแพ้แล้วก็แกล้งถอนยวงแล้วก็แกล้งมาอยู่กับฝ่ายค้านวันนี้เรามาดูค่ะทางด้านของบทวิเคราะห์กรณีที่ธรรมนัสยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยนั้นไม่ได้แกล้งแพ้ในสนามเลือกตั้งซ่อมลำปางเขตสี่เพื่อกลับไปซบอกเพื่อไทยไม่ได้แกล้งเลยจริงๆธรรมนัสพูดว่าเขาต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วแต่ถูกเตะตัดขาจากรัฐบาลเมื่อเราไปตรวจสอบผลการเลือกตั้งลำปางเขตสี่ที่จัดเลือกตั้งทั้งหมดสามครั้งว่าสาเหตุที่แท้จริงธรรมนัสแกล้งแพ้หรือว่าถูกเตะตัดขาหรือว่าความนิยมของธรรมนัสถดถอยดูได้จากตัวเลขค่ะตัวเลขไม่โกหกตัวเลขบอกความจริงเราได้มาดูตัวเลขกันเรามีตัวเลขที่น่าสนใจในการเลือกตั้งครั้งที่สองเวลานั้นพลเอกประยุทธ์รัฐบาลประยุทธ์สองบริหารประเทศมาแล้วหนึ่งปีวัฒนาสิทธิวังที่ลงในนามพลังประชารัฐชนะการเลือกตั้ง หกหมื่น คะแนนแต่เลือกตั้งซ่อมล่าสุดวัฒนาย้ายมาสังกัดเศรษฐกิจไทยคะแนนลดลงมาเหลือเพียงครึ่งเดียว โดยรายละเอียดเขตเลือกตั้งสี่ลำปางประกอบไปด้วยอำเภอเกาะคา เสริมงาม สบปราบ เถิน แม่พริก การเลือกตั้งใหญ่ปี หกสอง อิทธิรัตน์จันทรสุรินทร์จากเพื่อไทยชนะด้วยคะแนน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่สองคือวัฒนาสิทธิวัง ซึ่งลงในนามพลังประชารัฐได้มา สามหมื่นสามร้อยหกสิบแปด ขณะที่เสรีรวมไทยได้มาเป็นอันดับห้า ได้แค่ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ค่ะ มิถุนายน หกสาม มีการเลือกตั้งซ่อม มีการเลือกตั้งสสเขตสี่ลำปาง แทนตำแหน่งของอิทธิรัตน์ที่เสียชีวิต ผลการเลือกตั้งวัฒนาสิทธิวังที่ลงในนามพลังประชารัฐ คราวก่อนได้ที่สอง คราวนี้มาเป็นที่หนึ่ง ได้คะแนน หกหมื่น กว่า อันดับสอง เสรีรวมไทยได้ สามหมื่นแปดพัน ค่ะ แต่หลังจากวัฒนาได้ใบเหลือง ทำให้ต้องเลือกตั้งซ่อม เลือกตั้งซ่อมล่าสุดคือ สิบ กรกฎาคม วัฒนาลงสมัครเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนไม่ได้เป็นพลังประชารัฐละ เป็นเศรษฐกิจไทย ธรรมนัสลงพื้นที่ช่วย เขาบอกช่วยเต็มที่ วัฒนาแพ้ผู้สมัครจากเสรีรวมไทย ซึ่งเคยเสรีรวมไทยเนี่ยเคยได้เพียง สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนี่ สามหมื่นแปดพัน คราวนี้แพ้แบบย่อยยับ ซึ่งคราวนี้เสรีรวมไทยส่งเดชทวีศรีวิชัย ได้คะแนนไป ห้าหมื่นห้าพัน วัฒนาสิทธิวังได้ สามหมื่น ค่ะ แพ้กันเห็นเห็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นงานนี้ไม่ได้แกล้งแพ้ แต่เป็นเพราะว่าชื่อเสียงของร้อยเอกธรรมนัสถดถอยน้อยลงไป แล้วเศรษฐกิจไทยสู้ไม่ได้ในลำปาง ไม่ได้แกล้งแพ้แต่แพ้จริง แล้วก็แก้เกี้ยวถอนโยงออกไปไปเป็นฝ่ายค้านเสียเลย สวิงไปอยู่ที่นั่น เพื่อไทยได้เตรียม ยี่สิบ ขุนพลแล้วนะคะ เขาเตรียมตัวเรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะไปเป็นร่วมฝ่ายค้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุทินคลังแสงบอกก็ต้องมาคุยกัน จะเป็นค้านอิสระ หรือจะมาค้านร่วมกัน แล้วก็ทางด้านประเสริฐจันทร์รวงทองบอกว่าเราจัดที่ทางเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เศรษฐกิจไทยถ้ามีข้อมูลอะไรมา ก็จะอภิปรายอะไรก็มาคุยกัน เราก็จะได้แบ่งเวลาให้ ถ้าถือว่ามีหมัดเด็ดจริงๆมา